กระตาน้อยโลดพี่น้องค่ะกระตาน้อยวันนี้เรามีตะกร้าน้อยเป็นไก่นะคะ นำเสนอตะกร้าน้อยน้อยอีหลีจ้ะพี่น้องจ้าตะกร้าน้อยๆนะคะ กราบสวัสดี เอฟ ซี สุภูสุคนเด้อจ้ามื้อนี้รถสิพาพี่น้องไปเก็บเห็ดนะคะได้กระตาน้อยกะคิดฮอดป่าเอาโลดพี่น้องจ้ามื้อนี้อากาศดีนะคะลูกก็เลยสิให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมวิวไปนำกันเด้อจ้า พี่น้องจ้าตอนนี้เริ่มมาใกล้จะฮอดป่าละค่ะที่พี่น้องเห็นอยู่ทางหน้านั่นนะคะที่เป็นเขาข้างหน้าที่ป่าสูงๆนั่นล่ะจ้าพี่น้องจ้าคือป่าเห็ดที่ลูกจะพาพี่น้องมาเก็บในมื้อนี้จ้า นู่นพี่น้องแนมเห็นบ่คะพู้นตรงสูงๆพู้นนะคะ นั่นล่ะค่ะที่รถต้องย่างขึ้นไปเกือบสองกิโลนะคะพี่น้องจ้า ดอกแรกพี่น้องจ้า มาเจอแล้วดอกแรกดอกแรกค่ะดอกแรกแห่งมัน ดอกแรกแหกมันค่ะพี่น้องค่ะ
Der war erstmal klein und dann ist er noch
อื ม
ein bisschen mehr gewachsen vom Baum oder so. Oder vom Regen.
เห็ดผึ่ง
Ist er bestimmt gewachsen.
เห็ดผึ่งขาลายนะคะพี่น้อง เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ
Und erinnerst du dich noch,
ดอกงามอยู่นะ คะแต่ดอกบ่ใหญ่ปานใดนะคะ
wo du einen Megapilz ge gefunden hast?
ไป
Ja, da oben.
ดอกแรกแหกมันจ้ะไป
Das war mega.
ไปกันต่อเลยจ้าโอ้ยสวยจ้ะพี่น้อง
Aber guck mal, der, der ist so ein bisschen kaputt.
ดอกกำลังงามเลยจ้ะ
Das war ganz schlimm.
เห็ดผึ้งขาลาย
Papa, wenn, ich habe einen Mini gefunden.
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเล่าเถ่าแล้วนะคะ
Klein. Aber die kann man nicht essen.
เห็ดผึ้ง หวานนะคะแต่เล่าเถ่ามาสิคุกมา
Hm? <laughs> Guck mal, wie groß die ist.
เฮ้ย คุกมาไอ้มาฮุก
Was?
เนี่ย อืมพี่น้อง อืมคุณไอ้นะ
Ja.
อ่ะไอ้มาเล็กไอ้มาลิง
Tada!
วาเท็ดวาเท็ดพี่น้องจ้าพุ่น คุกมามา เป็นเห็ดผึ้งแต่ว่าเราเฒ่าแล้วนะคะพี่น้อง เย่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 สีได้ก็สีได้แต่ขาเด้อจ้ะพี่น้องนี่โอ้ยขาก็บ่ได้ละจ้ะอ่อนแล้ว kaputt มักสิ
Oh, guck mal da, ein ganz großer.
เดี๋ยว
Wo?
โบ
Wo? Ich sehe keinen.
จ้าจ้าพี่น้องพุ่นค่ะดอกหนึ่งแต่เล่าเฒ่าแล้ว นะคะเห็ดเสาเหงาอยู่ค่ะตามไปเบิ่งจ้ะ
Hä, ich sehe <laughs> So klein.
โอ้ยพี่น้องจ้ารถมาสาเฒ่าอีกแล้วจ้า
Bestimmt finde ich auch einen.
อืม ขาก็บ่ได้แล้วนะคะ แล้วปล่อยสปอร์แล้วจ้ะ
Und stopp. Stopp. Vor deinen Füßen an dem Baumstamm.
ดอกหนึ่งค่ะพี่น้องเฒ่าอีกคือกันจ้ะ
Guck mal, mehr.
อืมขอนสน จ้ะ เห็ดขอนสนกำลังงามเลยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเราจะพาพี่น้องตัด
Die Pilze.
อืม
Alter, du hast ja mega viel. Hey, kannst du dir in meinen Korb?
Ja.
Weil ich klein ich haben. Ich sehe nur Bäume mit ohne Pilze.
Ist einfach.
Noch gelbe, gelbe oder nie.
Ist
Gelbe.
ดอกนี้ยังแข็งอยู่เนาะ
Papa, ein, ein, ich möchte keinen großen Baum.
เห็ดผึ้ง ได้เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งแม่มดนะคะ ได้เห็ดผึ้งแม่มดพี่น้อง อันนี้จะเป็นเห็ดผึ้งขาลายนะคะ ตัวนี้จะเป็นเห็ดผึ้งขาลาย อันนี้ก็จะเป็นเห็ดผึ้งขาแดงค่ะพี่น้อง ได้เห็ดสามเห็ดผึ้งอย่างละดอกสองดอกนะคะพี่น้องจ้า ได้มาอย่างละเล็กละน้อยนะจ๊ะ แถวบ้านโลดเห็ดจะบ่หลายจ้ะ แต่ว่ามีพ่อได้เก็บได้แกงจ้ะพี่น้อง ผลงานในมื้อนี้จ้ะพี่น้องจ้า ตะกร้าไก่ของเรา มันมันมันจ้ะพี่น้อง เข้าป่ายามใดก็พ่อได้อยู่ได้กินนะจ๊ะ เห็ดบ่หลายแต่ก็พ่อได้เก็บจ้ะพี่น้องคะ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับฟังและรับชมเด้อ พบพ้อกับรถได้ใหม่ได้ในคลิปหน้านะจ๊ะพี่น้อง คลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า